มันเก่ง
ไม่ น่าเชื่อ
หมัดหนักจริง
อ้วนเนี่ยก็โอ้เก่งจังเลย
ๆอ่าก็วัดโคกอีแรงก็รู้อยู่ว่า อืมเห็นไหม
แหมสำคัญจริงลุงถ้ายังไม่เหนื่อยข้าขอลองสักตั้งจะไหวไหมลุง
เฮ้ยยังไม่รู้สึกหรอกอีกยี่สิบคนก็ไหวเว้ย อยากจะลองมาเอาสิ
พักซะก่อนไม่ดีเหรอลุง
เออไม่ต้องพักสิยี่ห้อไอ้วัดโคกอีแรงว่ะ
เอาลุงครับ
อืม
อ้าวนี่นี่นี่เอาสิสู้หน่อย
เออ
อ้าว เอาดีๆสิ
อ่า
เอามาเอามาสู้มา
ไอ้นะ เออ
เดี๋ยวมา
อ่าเห็นไหม เฮ้ย อ้าวเสือกผักเหรอ เห็นกูอ้วนเป็นหมูเสือกผัก เฮ้ยน่าน่าจะเอาจระเข้ฟาดหางกูก็ผลักมึงมั่ง นั่นน่ะเฮ้ย เอามาพออย่าให้เสียยี่ห้อวัดโคกอีแรงใส่ไม่เข้าไปเตะซ้ายเตะขวาเตะหน้าเตะหลังซัดมันเข้าไปเลยที่โอ้โหเป็นยังไงพี่อ่ะมันนะเล่นไหมล่ะเล่นไหมล่ะวันนี้เล่นไหมล่ะเออพ่อ โอ้ยกูโดนอะไรเขาวะเนี่ย อะตะคริวกินท้องกูแล้วมัน อ่าเนี่ย อ่าอุ้ยไม่เป็นไรละ เอ๊ะหากอดท้อง อ่าอ่าเข้าไปเอาบุกเข้าไปนี่นะเออ เออเอ้ยอ่ะ นี่นี่นะ เออได้สิ เออ ชัดชัดเออนี่ เป็นยังไง เออเขาว่าหมัดดักนะแล้ววะอืมอืม เออมาเอามาเลยชูชัยก็ชูชัยแล้ววะ หมัดหนักนะนี่นะ เจอมันก็ มัน เป็นไง รู้สึกแล้วสิ หืมน่า เห็นไหม น่ะเอามาเลย เฮ้ย เอาเข้าไป เอาเอามาเด็ก แล้วนะ ตายแล้วพวกแรงพวกเว้ย โชว์วะ ซ้ายอ่ะขวา ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาแหมเจ็บใจเว้ยเดี๋ยวขึ้นไปต่อยเองเลยนี่แหละเอาอย่างตีเข่าอย่างนี้ อุ้ย มาถอย เฮ้ย
ใครมาวะ
เฮ้ยมันตัวไม่พุทธเจ้าเสือดีกว่า
ไหนดูสิ
เรามาเป็นขบวนเลย เอาละฟังพระราชโองการสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือมีพระกระแสบรมราชโองการต่อไพร่ฟ้าประชากรข้าแผ่นดินทั้งนี้เพื่อการสะสมกำลังพลและริพลให้แก่บรรดาชายฉกรรจ์ที่มีอายุเข้าเขตตักเรกเป็นทหารในตำบลบ้านหลังนี้เอาเพียงแค่สี่ร้อยคนเท่านั้นเองนะ เอ๊ะ อะไรวะสี่ร้อยก็กูให้เกณฑ์เพียงร้อยเดียวเท่านั้นนี่หว่าฮะ เอ๊ะ ก็นั่นน่ะสิพระองค์ให้เกณฑ์ร้อยแต่มันเอาสี่ร้อยสงสัยมันจะตั้งกระทรวงแข่งกับพระองค์นะ อืมอ่ามันผู้ใดมาอาจขัดขืนทหารหลวงแต่ประการใดให้เอาชีวิตมันผู้นั้นเสีย ได้ยินกันไหมเนี่ย อืม ได้ยินกันหรือเปล่าอ่ะ
ได้โปรดเถิด
อ่ะ
ก็ขอยกเว้นเสียสักคนเถอะที่บ้านข้าไม่มีใครมีแต่แม่คนเดียวแกแก่เต็มทีแล้วไม่มีใครเลี้ยงดูข้าขอแม่สักคนเถอะ
อืมข้าช่วยแล้วไม่ได้หรอกเว้ยมันเป็นพระบรมราชโองการเวลาแม่สงสารทำไมไม่บอกข้าล่ะมีแม่แก่แล้วใครช่วยอะไรจะไม่ได้หรอกเข้าใจไหมล่ะไอ้อ่อนจำประโยคนี้จริงๆนะให้ยาค่ะ เอาละจริงๆนะไม่ใช่มันเป็นพระบรมราชโองการของพระพุทธเจ้าเสือ อืมจำไว้สิ
โธ่แม่ก็แก่แล้วทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีข้าแกต้องอดตายขอพระเดชพระคุณนึกว่าสงสารแกคนแก่เถอะ
แหมกูเห็นใจเว้ยแต่เองเป็นทหารถ้าไม่อยากเป็นนะ <laughs> พรุ่งนี้เองไปหาที่บ้านบ้านประจำนะวะมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นล่ะ <laughs> เวลาเองไปนะไม่ต้องอะไรมากเองก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าเอาหูหมูเห็ดเป็ดไก่แต่จะสองถาดสามถาดก็พอว่ะไอ้ข้าไม่อยากได้หรอกเว้ยแต่ว่าพระพุทธเจ้าเสือที่เขาอยากได้อยากจะเอา เข้าใจหรือเปล่าเรา มึงนี่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย
ลุงทำไมมาหลบอยู่ที่นี่ล่ะไปทำความผิดอะไรเหรอ
เปล่าเขาไม่ชอบหน้าตรงนั้น
อืมพวกคนในกรุงอย่างลุงก็ไม่ชอบหน้าพวกนี้เหมือนกันเหรอ ไอ้พวกพุทธเจ้าเสือเนี่ยมันระยำมากนะเหรอลุง
อืม อืม แต่นี่ถ้าจะไม่ชอบหน้าพระพุทธเจ้าเสือมันก็จริงใช่ไหม
ใครจะไปรักมันลงล่ะลุง
เออ
ชาวบ้านแถวนี้แล้วก็พอพูดถึงพุทธเจ้าเสือแล้วก็เขาเกลียดอย่างกับหมาขี้เลื้อนเกลียด
เฮ้ยนี่นะเกยไอ้ตัวเองที่ว่าเองเป็นหมาขี้เรื้อนแต่บังเอิญหมาขี้เรื้อนมันกลายเป็นเสือเฮ้ยจะว่าไง เอ็งเกลียดพระเจ้าเสือมากหรือวะ มันทำความเดือดร้อนอะไรเองมากมายนักหรอวะ
อ้าวก็ใครก็จะไปรักมันลงล่ะลุงเมื่อถูกไม่ต้องทารุณไม่เว้นแต่ละวันทั้งเงินทั้งทองบ้านช่องลูกเมียมันพอใจแล้วก็ฉุดกระชากลากออกไปไม่เว้นแต่ละวันเลยลุงทีเดียว
เออไปไปไว้ไปที่โล่งๆแล้วคุย
ไป เดี๋ยวฉันไปหาเหล้าไว้ทานนะ
อืมไปฮะ ทักไม่ค่อยดีเลย ไอ้อ่อนกูนี่หลงงมงายไปที่นานอยู่หรอคงมีใครบางคนคิดต้องกูเป็นแน่แท้เลย ฮะ เห็นจะไม่ใช่บางคนหรอกครับคงจะเป็นหลายคนทีเดียวแหละอืมกูจะต้องซักเอาความจริงใจหมอนี่จงได้ทีเดียวเฮ้ยมันมานู่นแล้วเว้ยอย่าแพร่งพรายให้รู้นะว่ากูนี่เป็นใครเข้าใจไหมล่ะ ไม่อย่างนั้น อืม อ่า
แบ่งกันกิน
เออ อ่ากูชักมึนๆแล้วแฮะมึงมึนมั่งไหมยัง
ร้อน ร้อนอีกแล้วอุ้ยไปทางไหนกันเนี่ย
อืมว่าไง
นึกว่าจะเอาไปสร้างปราสาทราชวังแล้วประเดี๋ยว